สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน สวัสดีวันอาทิตย์ทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจ ก่อนไปทำงานนะคะ เดี๋ยวโชว์อีกนิดหนึ่งนะ ที่นี่ Kiruna สวีเดน <coughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้ยคงไปไม่ได้ไกลนะคะ10 นาที 15 นาทีเนาะ เดี๋ยววันหน้านะคะ <laughs> วันนี้เข้างานสายนิดนึงนะ โอ้แดดดีมาก วันนี้13 องศานะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล Is Luleå Sweden โอ้ย Kiruna สวีเดน โอ้แดดสวยนะคะ <coughs> สงสัยปิดเสียงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดีวันอาทิตย์ท่านแรกนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจ Kiruna สวีเดน แดดดีมากๆเลยนะคะ 13 องศานะคะวันนี้ เวลาก็ 7:46 นาที ค่าเวลานิดหนึ่งนะคะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว <coughs> Saranya Thaemphudsa นะคะ ฮัลโหล Good morning everybody. <laughs> How is Kiruna Sweden?
ไม่มีอะไรมากนะคะ ขึ้นไลฟ์เนาะเผื่อ เดี๋ยวลืมกันก่อนนะคะ โอ้โห หลุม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  หลุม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  ไม่ใช่หลุมนะคะ เขาเรียกอะไร <coughs> สวัสดีสองท่านแรกนะคะ สวัสดีค่ะ พาชม อีกนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ Kiruna สวาเลีย แดดดีมากๆเลย โอ้ย มาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วก็อย่าหลบหนีไปไหนนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญากร ก่อนทำงาน ก่อนทำงาน กว่าเขาจะส่งนี่ก็นานมากเลยนะคะ ใช้เวลาเนาะ สรัญญาไลฟ์15 นาทีนะคะ มาทำงานต่างจังหวัดนะคะ 350 กิโลเมตรนะคะ จากที่บ้านมานี่เนาะ Kiruna แล้วก็รู้เร็วนะคะ ห่างกันประมาณ 350 กิโลเมตร <coughs> บริษัทเขามีที่พักให้นะคะ สวัสดี7ท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน9ท่านแรกนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่มาเป็นกำลังใจเนาะ ไลค์นิดนึงนะคะเดี๋ยวลืมสรัญญาก่อนนะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะช่วงนี้บอกไม่ได้นะคะว่าจะไลฟ์กี่โมงกี่ยามเนาะ <laughs> ว่างเมื่อไหร่ หรือว่า พร้อมเมื่อไหร่ก็ไลฟ์นะคะ โอเคโอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว10ท่านแรก <coughs> สวัสดี16ท่านนะคะอย่าฟ้าวหนีเด้อกลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อน ขอบพระคุณนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะ อีก10นาที อย่าให้มันจวนมากเลยเนาะ อ้าวหนีไปแล้วหนีสรัญญาไปแล้วบ่ อย่าเฝ้าหนีอย่าเฝ้าหนี ขอบพระคุณเริ่มแรก สวีเดนเมืองใหม่นะคะ เอ้ย Kiruna เมืองใหม่นะคะ ภาพสวัสดีค่ะคุณอุประจวบ สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้โชว์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เพื่อนร่วมงานยังไม่มานะคะเดี๋ยวโชว์นี่นะคะตรงนี้แหละข้างๆที่ทำงานนะ อ๋อมาทำงานค่ะมาทำงาน Kiruna เมืองใหม่นะคะสวยงามไหมคะโชว์ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เห็นกระต่ายวิ่งตุ๊ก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  เมื่อวานนี้เห็นกระต่ายวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่แถวนี้มันถ่ายรูปไม่ทันนะคะทำงานเนาะ ตรงซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสุสานนะคะ สงสัยเขาจะย้ายโบสถ์มาที่นี่หรือเปล่าไม่ทราบนะ สวัสดี 14 ท่านนะคะ ได้เงินเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ขอบพระคุณคุณอู้นะคะ มาทักท่านแรก โอ้โห สวัสดี เดี๋ยวจอดรถ ทางก็เท่าที่เห็นเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ วันจันทร์วันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ วันจันทร์วันอาทิตย์ไหมคะ คุณสรัญญาไทยทำงานจันทร์ วันเสาร์ค่ะคุณ อ๋อ ที่นี่เขามีกฎระเบียบของเขานะคะ <laughs> เขาเรียกอะไร กฎเกณฑ์ของตัวเองก็แล้วแต่นะคะ ที่นี่เขาทำงานแล้วแต่นะคะ ทำ7วันหยุด7วันนะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันจันทร์ แล้วก็หยุด7วันนะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันจันทร์ค่ะ แล้วก็หยุด7วัน แต่ทำงานยาวนะคะ ทำงาน ทำงานเขาเรียกอะไรทำงานวันละ10ก็รวมๆทั้งเบรกด้วยอะไรด้วยวันละ11ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้หยุด7วันเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีก2นาทีสรัญญาจะลงแล้วนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณคุณอุแล้วก็ทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจ love love <laughs> เราก็เล่นๆไปเนาะวันนี้มาคนเดียวนะคะ เพื่อนร่วมงานให้เขามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยเข้าสายหน่อยนะคะอ้าววันนี้วันอาทิตย์ ขอบพระคุณค่ะหัวใจบวกบวกวันอาทิตย์เขาก็เข้าสายหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าทางอื่นไม่มีใครเขาทำกันนะคะเขาหยุดกันหมดเลยบางบริษัทเขาก็ทำงานจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้ว บางบริษัทเขาก็ทำจันทร์ถึงพฤหัสบางบริษัทก็ทำมีตอนนี้มีเห็นได้ข่าวนะคะเขาทำ2อาทิตย์แล้วก็หยุด2อาทิตย์ค่ะคุณอุ เพราะว่าคนที่เขามาไกลเนาะเขามาไกลเขาก็ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลับบ้านไปหาครอบครัวเขาเนาะเขาก็สร้างเมืองใหม่เท่าที่เห็นนี่นะคะ เขาก็สร้างเมืองใหม่นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ ที่สรัญญาลงไปนะคะ ไม่ลงบ่อยเนาะเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ ก็นั่งขับรถกันทั้งวันนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะดีดีสรัญญาก็ชอบก็ว่าดีนะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะคะ 13 องศา ฝากกด love กดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาจะพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นไปบนภูเขานะ ขับรถไปขึ้นไปบนเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เขาเล่นสกีนะคะ หน้าร้อนมันจะขับรถขึ้นไปได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีวันไหนที่เลิกเร็วหรือว่า วันนี้น่าจะไปนะคะ ลืมนะ ลืมคิดก็ไม่ลืมคิดหรอกค่ะ แบบมันต้องพักผ่อนบ้างอะเนาะโอเคนะคะ อีก1นาทีสรัญญาจะลงแล้วเนาะขอบพระคุณนะคะไทยตอนนี้ตกอ๋อตอนนี้ตกทุกช่วงบ่ายอ๋อค่ะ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  โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ Tack så mycket alla titta Vi ses nästa videoklipp. Jag ska visa någon. บายบายค่ะคุณอู Någon som inte Kiruna สวีเดน สวัสดีค่ะ Thank you everybody. See you next time. Love love. บายบายค่ะ <laughs>